สวัสดีทุกคนอีกครั้งนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยจะมาเล่าให้ฟังเรื่องของ DCA กับ ใช้ Grid รวมถึงการใช้ อี เอ หรือหรือตัว Robot Trade ด้วยนะครับ ว่ามันมีไอเดียยังไงในการทำ DCA นะ อันนี้เป็นคำถามจากพี่ในกลุ่มนะครับ พี่ๆในกลุ่มเนาะเขาก็ถามมาว่า เฮ้ย ถ้าเขาแบบเงินทุนไม่ได้เยอะเท่าไหร่ นะครับ เออ แต่แต่ buy ไอเดียเรื่องของการเทรดเรื่อง Grid Trading แล้วนะครับ อ่า เขาจะมีวิธีการ DCA ยังไง เพราะว่าเหมือนกับแบบเราต้องวางแผนก่อนเนาะว่าจะต้องใช้เงินเท่าไหร่ บางทีมันก็เยอะเกินไป บางทีมันก็ไม่พอนะครับ ก็อยากจะ DCA หรือบางทีก็โอเคมันพอแล้วแหละ แต่ก็อยากจะลงทุนเพิ่มทุกๆเดือน ทุกๆเดือน นะครับ เราจะมีไอเดียในการ management หรือบริหารยังไง รวมถึงเรื่องของตัว อี เอ ที่ให้ใช้งานนะครับ ตัว Robot Trade นะครับ อ่า Robot Trade ที่หน้าตาเป็นแบบนี้เนาะ อ่า ข้อจำกัดของการเทรดในตลาด Forex อะครับ มันมีเรื่องของ Lot Size ที่จำกัดนะครับ มันไม่ได้เหมือนแบบ มันไม่ได้แตกย่อยซื้อตัวเล็กตัวน้อยได้นะ นึกออกไหม ซื้อทีละ หนึ่ง ชิ้น สอง ชิ้นได้แบบนี้นะครับ มันซื้อเป็น ล็อต ซึ่งขั้นต่ำมันก็คือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ล็อต แล้วพอ ล็อตมัน fix อย่างเงี้ย มันจะมีไอเดียการทำ DCA ยังไงนะครับ เดี๋ยวเราก็จะคุยกันในหลายประเด็นเนาะ อ่า ประเด็นแรกก่อนนะครับ เรามาทำความรู้จักคำว่า DCA กันก่อนว่ามันคืออะไรนะครับ นิยามสั้นๆง่ายๆกันก่อนนะ DCA คืออะไร DCA เท่ากับ ตัวเล็กไปนิดนึง เท่ากับสะสม ตื่นเต้นนะ เขียนผิดเขียนถูก <laughs> เท่ากับการสะสมนะครับ เหมือนหยอดกระปุกออมสินเนาะ เออ ซึ่งเราก็จะต้องรู้ว่าเราอยากสะสมอะไร เราอยากได้อะไร ซึ่งในที่เนี้ยเราจะสะสมสิ่งที่เรียกว่า mindset มันจะเป็นแบบนี้ก่อนนะ เราจะสะสมนะครับ กริด ซึ่งระบบ Grid System นะ ซึ่งคำว่าระบบ Grid เนี่ย ผมนิยามว่าเหมือนแบบ ร้านขายของ เนาะ อ่า เหมือนเราเปิดร้านขายของ นะครับ DCA ใน Grid System ก็เหมือนแบบเราเปิดร้านขายของ มันก็จะมี สอง ไอเดีย ไอเดียก็คือร้านใหญ่เลย นะครับ ร้านใหญ่เลย แล้วเราค่อยๆเริ่มจากการก่อสร้างมันทีละเล็ก ทีละเล็ก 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 จนไปร้านใหญ่ นะครับ นึกออกไหม ร้านใหญ่ นะครับ ค่อยๆสร้าง ก็จะมีไอเดียประมาณนี้ นะครับ ร้านเล็ก เพิ่มสาขา อ่า ก็เล่าให้ฟังไอเดียกันก่อนนะ อ่า ประมาณนี้ครับ ทีนี้ เรามาดูไอเดียของการที่เราเป็นร้านใหญ่กันก่อน อ่า ร้านใหญ่สมมุติว่า สมมุติคุณจะเทรดน้ำมันตามผมอย่างเงี้ย นะครับ สมมุติว่าคุณจะเทรดน้ำมัน อ่า ตามผมโซนประมาณนี้แล้วกัน ไม่รู้เห็นโซนชัดหรือเปล่านะ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บอ่ะซูมเราซูม time frame เอาก็ได้นี่หว่า <laughs> อ่ะโซนอย่างงี้ใหญ่เลยก็คือครอบคลุมเลยอย่างเงี้ยครับจริงๆก็ไม่ครอบคลุมหรอกนะก็ประมาณ เจ็ดสิบถึงเก้าสิบ นะครับผมจะคุยว่าโอเคน้ำมันนะครับผมจะเทรดน้ำมัน ดับเบิลยู ที ไอ นะครับเจ็ดสิบ ถึงเก้าสิบนะครับ สมมุตินะ อ่าผมก็กางโซนมา โอเคเดี๋ยว ตรงนี้ดีกว่า ไม่สวยเลย เก้าสิบ เก้าสิบ แปดสิบห้า แปดสิบ เจ็ดสิบอ่ะประมาณ นี้แล้วกัน นะครับ พยายามจะ วัดสเกลแต่ว่าขี้เกียจดีกว่า อ่า เอาไม่เจ็ดสิบกับเก้าสิบอะผมอยากกางโซนแบบเก้าสิบถึงสี่สิบอย่างเงี้ยนะครับ นึกออกไหมเก้าสิบ เก้าสิบถึงสี่สิบ เนาะเราก็ไปคำนวณ grid กันมานะครับอ่าก็เข้าแอปคำนวณเข้าโปรแกรมคำนวณกัน อ่าเดี๋ยวเปิด Excel แป๊บหนึ่ง เวลาเทรด grid หรืออะไรอย่างเงี้ยครับเราต้องคำนวณโซนคำนวณไม้คำนวณอะไรต่างๆกันด้วยนะครับว่าโอเคเราต้องใช้เงินทุนเท่าไหร่อะไรอย่างงี้เนาะอันนี้ขอข้ามไปนะครับขออธิบายเป็นแบบเหมือนคนที่เข้าใจแล้วเนาะ เก้าสิบ สี่สิบวางเงินถึงศูนย์นะครับ Contract Size อยู่ที่สิบหลอตเล็กสุดสุด ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับเราจะเทรดอยู่ทั้งหมดสองร้อยนัด นะครับสองร้อยนัดเราจะต้องใช้เงินอยู่ประมาณอ่า หนึ่งพันสามร้อย เหรียญนะครับหรือ หนึ่งแสนสามหมื่น เซนนะครับโดยประมาณเนาะอ่ะก็แปลว่า แปลว่า สมมุติว่าผมจะวางโซน grid อันเนี้ย อันหนึ่งผมต้องใช้เงินเท่ากับเท่าไหร่ครับ หนึ่งพันสามร้อย เหรียญ อ่าซึ่งมันเป็นร้านใหญ่เลยเราจะมองว่าแบบโอเคเราทำใหญ่เลยเราทำโซนกว้างเลยนู่นนี่นั่นนึกออกไหม อ่าหรืออาจจะจริงๆอาจจะเป็นแบบ ยู เอส ดี ก็ได้เราต้องใช้แสนกว่าเหรียญอะไรอย่างเงี้ยอ่ะทีนี้ยกตัวอย่าง หนึ่งพันสามร้อย เหรียญเหมือนเดิม เราบอกว่าเฮ้ย เราไม่มีเงินว่ะเรายังไม่มีเงินขนาดนั้น หนึ่งพันสามร้อย เรายังไม่พร้อมโอนตอนนี้เรามองว่าเฮ้ยถ้า หนึ่งพันสามร้อย แบ่งเป็นสี่งวดล่ะสมมุติว่า หนึ่งพันสามร้อย แบ่งเป็นสี่งวดหารซิได้เท่าไหร่ มีใครคิดเร็วกว่าเครื่องคิดเลขผมไหม กว่าจะเปิดเครื่องคิดเลข หารสี่นะครับก็ตกประมาณเดือนละสามร้อยห้าสิบเหรียญเรามองอย่างเงี้ยเฮ้ยถ้าเราสามร้อย ประมาณสามร้อยยี่สิบห้าเหรียญเนี่ยหรือคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณเดือนละหมื่นกว่าบาทเนี่ยเดือนละหมื่นเล็กๆเนี่ยเฮ้ยเราโอเคนะแต่เราอยากได้แผนการเทรดประมาณเนี้ยนะครับผมก็แนะนำว่าเราก็แบ่งโซนสิ เพราะว่าราคาปัจจุบันเนี่ย มันคือเจ็ดสิบถูกต้องอ่ามันคือแปดสิบถูกต้องไหมราคาปัจจุบันตอนนี้ผมก็แบ่งโซนสิเจ็ดสิบ หกสิบ พอเราเริ่มแบ่งโซนอย่างเงี้ยครับ สเกลแบบเพี้ยนมากเลยนะ เอาเป็นว่า เอาเป็นว่า เอาเป็นไอเดียแล้วกันเนาะ เออ เราก็แบ่งโซน เราก็แบ่ง อ่า ส่วนที่เราอยากจะเทรดอะออกเป็น สี่ ส่วน เราก็จะพบว่า เฮ้ย ราคาปัจจุบันน่ะครับ มันอยู่ตรงนี้นะ มันไม่ได้อยู่ไกลเลย นั่นหมายความว่า นั่นหมายความว่าตรงเนี้ย มันยังไม่ต้องใช้ถูกต้องไหม ก็เราโซนละ สามร้อย กว่านี่ อ่ะ เราก็มาเริ่มเทรดแค่โซนนี้โซนเดียวก่อนก็ได้ แล้วเดี๋ยวเรามีเงินเพิ่มเราค่อย add on เข้ามาโซนนี้ มีเงินเพิ่มเราค่อย add เข้ามาโซนนี้ มีเงินเพิ่มเราค่อย add เข้ามาโซนนี้ นะครับ อันนี้ก็คือไอเดียนะสำหรับหลายคนที่บอกว่า เฮ้ย กิจใช้เงินเยอะนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย เราค่อยๆ add on เพิ่มเข้ามาได้ อันนี้กรณีแบบวางเงินเต็มนะ เรายังไม่ได้ใช้ leverage อะไรนะ ก็เอาเป็นไอเดียเฉยๆครับ อ่า นึกภาพออกไหม อันนี้ไอเดียแรกคือแบบจากใหญ่เราซอยมาเล็กก่อนนะครับ ซอยมาเล็กก่อนเพื่อให้เราเริ่มต้นได้ เพื่อให้เราเริ่มสตาร์ทได้ ไม่จำเป็นที่เราจะต้องทำ full scale ตั้งแต่วันแรกนะครับ อ่า เหมือนเราเปิดร้านขายของอะ อย่างที่บอก เช่นแบบเราเปิดร้านขายของ เราวาดฝันไว้ว่าเราจะแบบเปิดร้านใหญ่เลย ที่สักประมาณแบบ เขาเรียกอะไรอะ ใหญ่เท่ากับเซ็นทรัลเลย อะไรอย่างเงี้ย นึกออกเปล่า เรา เราก็เริ่มจากเล็กๆก่อนได้ ในโลกของการเทรด มันก็ค่อยเริ่มจากร้านเล็กๆ แล้วค่อยๆเติม เติม เติม เติมไปทีละส่วนได้ อันนี้ก็คือเป็นไอเดีย เช่นเดียวกันสมมุติว่า เฮ้ย ราคามันไม่ได้อยู่ที่ แปดสิบ ราคามันอยู่ตรงนี้แล้วกัน ราคามันอยู่ตรงนี้ นั่นหมายความว่า โอเค เราสามารถเริ่มตรงนี้ก่อนก็ได้ อ่า แล้วเราก็ไปเริ่มตรงนี้ต่อ สมมุติเราแบ่งเป็นสี่ส่วนไง อ่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ค่อยๆเติมเข้าไปแบบนี้ก็ได้ มันก็เป็นไอเดียนะครับ ทีนี้คำถามที่มักจะเจอนะครับ หรือความรู้สึกที่มักจะต้องเจอ หรือเราจะต้องต่อสู้กับมันเนี่ย ก็คือ เอ่อ ความโลภ ความกลัว ความโลภก็คืออยากได้กำไรเพิ่มนั่นแหละ ความกลัวก็มีทั้งสองอย่างนะ กลัวติดดอยกับกลัวกำไรน้อย ซึ่งความกลัวที่น่ากลัวที่สุดคือกลัวกำไรน้อยนะครับ ก็ต้องค่อยๆปรับ mindset แล้วก็ฝึก mindset ไป อ่ะ ไอเดียแรก เก็ตไหมครับ พอได้ไหม ใครเข้าใจนะ พิมพ์ Y เข้ามาหน่อยนะครับ กด Y เข้ามาทีหนึ่งนะครับ เป็นกำลังใจกันนิดนึงนะครับ ไอเดียแรกนะโอเค อันนี้ไอเดียแรกเนาะ อย่างที่บอกว่ามันคือร้านใหญ่ ค่อยๆทำทีละส่วน ทีละเล็กๆ เราก็เริ่มเทรดได้นะครับ ดังนั้นใคร ใครที่บอกว่าแบบ เฮ้ย กริดใช้เงินเยอะ นู่นนี่นั่น ก็ตอบว่าใช่ มันก็ใช้เงินเยอะ ถ้าคุณจะทำสเกลใหญ่อะนะ แต่มันก็เริ่มจากสเกลเล็กๆได้นะครับ ไอเดียที่สองเนาะ ไอเดียที่สอง ร้านเล็กค่อยๆเพิ่มสาขา นะครับ จริง ๆ มันก็คล้ายกับไอเดียแรกเลย แต่ว่าเราไม่ได้ไปคิดถึงเรื่องของ เรื่องของขนาดที่เราอยากจะได้ตั้งแต่แรก นึกออกไหมครับ เราไม่ได้ไปคิดเรื่องของขนาดที่เราอยากจะได้ตั้งแต่แรก เช่นเหมือนกันเราเทรดน้ำมันอย่างเงี้ยครับ โอเค น้ำมันเนี่ยถ้าเรามาดู เอ้ย เราขยับโซนเล็กเข้ามานิดหนึ่ง ผมขยับโซนแบบเหลือ ตอนนี้ราคามัน แปดสิบ กว่าๆเนาะ ผมขยับเป็น เก้าสิบถึงแปดสิบ อย่างเงี้ยครับ เป็นโซนหนึ่งนะครับ ร้อยนัดนะครับ อ่า มันใช้เงินแค่ แปดร้อยห้าสิบ เหรียญ สมมุตินะ อ่า ใช้เงินแค่ แปดร้อยห้าสิบ เหรียญ ไอเดียมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับว่า สมมุติเนาะ เราขยับมาแล้ว มันก็จะกลายเป็น อันนี้เป็นโซนราคาแล้วกัน อันนี้เป็นโซน max ที่ เก้าสิบ แล้วกันนะครับ อันนี้เป็นแบบโซนที่ แปดสิบ แล้วกัน อ่ะ คุณก็มาสร้าง grid อันหนึ่ง อันเล็กๆ แค่ตรงเนี้ย อันเดียว เริ่มจากอันที่หนึ่ง แล้วไม่ต้องคิดอะไรเลย ไม่ต้องคิดอะไรเลย ก็ทำไป ก็ทำจากอันเล็กๆไป พอมันหลุดกรอบหลุดโซน สมมุติว่าราคามันวิ่งหลุดใช่ไหมครับ มันวิ่งหลุดก็ปล่อยมันไป มันจะวิ่งหลุดไปทางไหนก็ปล่อยมันไป พอเรามีเงินก้อนใหม่มาแล้ว สมมุติว่าเรามีเงินก้อนใหม่มา แล้วราคามัน อ่ะ เคสแรกมีเงินก้อนใหม่มา แล้วราคามันก็ยังอยู่ที่เดิมอย่างเงี้ยนะครับ สิ่งที่เราทำเราก็คือก็เปิด grid ไปอีกอันนึง เป็นอันที่สอง นึกออกไหม ก็เรามีเงินเข้ามาเดือนละเท่านี้ เดือนละเท่านี้นะครับ เดือนละเท่านี้ ก็ใส่ไป สมมุติว่า อ่ะ ต่อมาราคาร่วงลงมาตรงนี้นะครับ ราคาร่วงลงมานะครับ อยู่ที่สักประมาณสัก เจ็ดสิบห้า แล้วรอบเงิน DCA ของเรามาพอดีนะครับ เออ เราก็มาเปิด grid โซนใหม่ตรงนี้เล็กๆ นึกออกไหม แล้วก็ทำแบบเนี้ยไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ นะครับ มันก็จะใหญ่ขึ้นก็เป็นอีกไอเดียหนึ่งในการทำ DCA แต่การทำแบบเนี้ยข้อเสียก็คือว่า พอร์ตเรามันก็จะเยอะขึ้นเรื่อยๆ นะครับ ซึ่งเมื่อก่อนอะผมก็ทำ พอพอร์ตมันเยอะขึ้นเรื่อยๆ มันก็จะเริ่มดูแลลำบาก มันก็จะเริ่มต้องใช้ อี เอ เข้ามาช่วย ถ้ามี อี เอ เนี่ยก็ไม่เท่าไหร่หรอก เพราะเปิดเสร็จแล้วก็ปล่อย อี เอ ปล่อย robot มัน run ไปถูกต้องไหม แต่ถามว่ามันลำบากไหม พอมันเริ่มเกิน สิบ พอร์ตขึ้นไปอะครับ เรา DCA ต่อเนื่องสักปีหนึ่งขึ้นไปอะ มันจะเริ่มลำบากแล้วนะครับ อ่า แต่มันก็จะเข้าสู่เฟสแรกได้ สมมุติว่าเราทำไปเรื่อยๆเนาะ ราคาลงเราก็ทำไปเรื่อยๆ ขึ้นเราก็ทำไปเรื่อยๆ มันก็จะเยอะขึ้นเรื่อยๆ ถูกต้องไหม พอถึงจุดหนึ่งอะที่เราเริ่มพอใจแล้ว หรือทั้งพอร์ตรวมเนี่ย overall เนี่ยนะครับ เท่ากับ profit เราก็สามารถยุบรวมทั้งหมดเนี้ยนะครับ ไปสร้างเป็นร้านใหญ่ร้านเดียวได้ เป็นพอร์ตพอร์ตเดียวได้ อันนี้คือไอเดียของมัน เห็นไหม นี่คือเรื่องของการไอเดียการบริหารจัดการ ดังนั้น key สำคัญของการเทรด grid มันไม่ใช่ว่าจะ จะต้องแม่นยำ จะต้องวางโซนแม่น จะต้องอะไรนู่นนี่นั่น มันคือเรื่องของการ management เรื่องของการบริหารจัดการนะครับ อันนี้ก็อีกไอเดียหนึ่ง อ่า เห็นไหม อ่ะ ทีนี้ อย่างที่บอกความกลัวเนี่ยจะมีอยู่สองอย่างนะครับ อ่า เออ ใช่ ความกลัวเนาะ กลัวขาดทุน กลัว กลัวกำไรน้อย หรือกลัวเสียโอกาสนะครับ อ่า ก็เป็นที่มาของอีกเรื่องหนึ่งที่เราคุยกันว่าทำไมเริ่มต้นเนี่ย เราเริ่มต้นอยากให้วางเงินเต็ม ไม่ได้อยากให้ใช้ leverage นะครับ อย่าเพิ่งใช้ leverage อย่าเพิ่ง อ่า ไปรีบใช้ตั้งแต่ต้น เพราะว่าอย่างนี้ มันก็จะมีเรื่องหนึ่งที่มันจะเกิดขึ้น คือสมมุติว่านะครับ คุณวางไปแล้วหนึ่งพอร์ต อย่างเงี้ยครับ อ่า สมมติว่าคุณวางไปแล้วหนึ่งพอร์ต ตลาดไหลลงปูดนะครับ ซึ่งมันไหลเกินสิ่งที่เรียกว่า สาม เอส ดี นะครับ แล้วมันมีโอกาสกลับตัว อ่ะ มันไหลเกิน สาม เอส ดี แล้วมันมีโอกาสกลับตัว ทีนี้ เราอะอยากจะซื้อตรงนี้แหละ เราอยากจะวาง grid อันนึง โซนนี้เลย แต่เราไม่มีเงินน่ะ เงินรอบในการ DCA ของเรายังไม่ ยังไม่เข้ามา ทำยังไง เราก็ใช้ leverage ก่อนได้ แล้วก็เปิดไปเลย แล้วเดี๋ยวเงินเข้ามาค่อยว่ากันอีกทีนึง นึกออกไหม อันนี้คือข้อดีของการที่แบบเราไม่ได้เริ่มต้นด้วย leverage นะครับ อ่ะ ก็เป็นไอเดียประมาณนี้นะ โอเค นะครับ เห็นภาพไหม เห็นภาพไหม น่าจะเห็นภาพเนาะ อันนี้ไอเดียง่ายๆ ต่อมาเดี๋ยวเราคุยเรื่องของ อี เอ กันนะครับ อ่ะ แล้ว อี เอ เนี่ย มันจะมีปัญหา เรื่อง Lot นะครับ ที่มัน fix เนี่ย อ่า บวกกับ ไม่อยากเปิดบัญชีเพิ่มนะ ไม่อยากขยายพอร์ต นะครับ ใช้บัญชีเดิม ทำยังไง อ่ะ โอเค ก็เดี๋ยวขอคอมเมนต์กำลังใจตรงนี้นิดนึงนะครับ ขอคอมเมนต์กำลังใจนิดนึงนะครับ พิมพ์เลขสองมาให้หน่อยแล้วกันครับ พิมพ์เลขสองมาให้หน่อยก่อนไปหัวข้อใหม่นะครับผม ตอบคำถามนิดนึงครับ อ่า ตัวเนี่ยครับ ถามว่าต้องใช้โบรกฟรี swap ไหม คำถาม อ่า ผมตอบอย่างนี้ ตอบเป็นคำถามนะ เราอยากใช้โบรกฟรี swap ไหม แค่นั้นเองครับ เออ มันใช้ก็ได้ ไม่ใช้ก็ได้นะครับ มันใช้ก็ได้ ไม่ใช้ก็ได้ ผมเห็นหลายคนนะ ชอบบอกว่า เฮ้ย ไม่เอาหรอกเทรด grid เนี่ย ต้องใช้โบรกฟรี swap มันต้องฟรี swap เพราะว่ามันเสียค่า swap พอเสียค่า swap เราเสียเปรียบนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย เออ แล้วสุดท้ายก็ สุดท้ายก็ไม่ได้เริ่มเทรดนะครับ ผมใช้ทั้งฟรี swap แล้วก็แบบไม่ฟรี swap ผมก็ใช้เหมือนกัน คือเรื่อง swap เนี่ย เราต้องไปทำความเข้าใจมันก่อนว่า swap มันคืออะไรนะครับ swap มันเป็นแบบไหน อ่า นึกออกไหม swap มันมีประโยชน์หรือมันเสียประโยชน์ยังไงนะครับ อ่า เดี๋ยวเปิดให้ดูกันก่อน อย่างแรกเลย อันนี้เป็นพอร์ตน้ำมันเหมือนกันนะครับ ถ้าใครเทรดน้ำมันอยู่ก็จะรู้ว่า เฮ้ย ถ้ามันเป็น swap อันนี้เป็นพอร์ตที่มี swap นะ มี swap คือน้ำมันเนี่ยช่วงที่ผ่านมาเนี่ย swap มันเป็นบวก ดังนั้นเนี่ยการมี swap เนี่ยคือเป็นเรื่องดีนะครับ การมี swap เนี่ยคือเป็นเรื่องดี เพราะเราได้กำไรเพิ่มมา อย่างอันเนี้ยผมเทรดเนี่ยพอร์ตขำๆเนี่ยห้าร้อยเหรียญเนี่ยได้กำไรมา แปดสิบสาม ได้ swap มาอีก ห้า นะครับ อ่า ดังนั้นเนี่ยเรื่อง swap เนี่ยมันไม่ได้น่ากลัวอะไรเลยนะครับ อ่ะ อย่างที่สอง เดี๋ยวแอบเปิดให้ดูอีก ต่อให้มันเป็น swap ติดลบเนี่ย หรือบางโบรกเนี่ยมันเป็น swap ติดลบ หรือบางสินค้ามันเป็น swap ติดลบอะครับ อ่ะ ผมก็จะให้ดู อันเนี้ยอย่าง swap ติดลบ พอร์ตนี้เป็นพอร์ตเซนเนาะ ตัวกำไรเนี่ยผมได้มา หนึ่งพันสามร้อย เหรียญนะครับ ใช่ไหม หนึ่งพันสามร้อย เหรียญ ไม่ใช่ กำไรอยู่นี่ อ่ะ ขอโทษนะครับ กำไรผมได้มาประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ เหรียญนะครับ พอร์ตเล็กๆเนาะ อ่า หนึ่งร้อยแปดสิบ เหรียญ ซึ่งผมเสีย swap พอร์ตนี้เสีย swap นะ swap อยู่ที่ สิบสี่ เหรียญนะครับ สิบ หนึ่งพันสี่ร้อย เซน หรือประมาณ สิบสี่ เหรียญ จะเห็นว่าอัตราส่วนเนี่ย ยังไงเนี่ยเราก็ชนะ swap อยู่แล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยไม่ใช่เรื่องที่ต้องกังวลนะครับ เราเป็นแบบไหนก็ได้ใช้แบบไหนก็ได้ แต่ถามว่าเริ่มจากฟรี swap ดีไหม ฟรี swap ดี โดยเฉพาะการเทรด grid เพราะว่า หนึ่ง เลยนะครับ มือใหม่เนี่ยไม่ต้องไปเสีย swap ไม่ต้องไปกดดันว่าเฮ้ยจะทัน swap ไหมนู่นนี่นั่น อย่างที่สอง เวลาเราเทรด grid เนี่ยเราไม่ได้สนใจเรื่องของ spread ที่มันเพิ่มมากขึ้น ฟรี swap แบบมันไม่ได้ฟรีจริงๆนะ ต้องบอกอย่างนี้ ทุกโบรกเนี่ย คือไม่ว่าจะอะไรยังไงก็แล้วแต่นะ ไม่ขายโบรกนะ <laughs> ทุกโบรกเนี่ยคำว่า Free Swap อะคือมันไปเก็บค่าใช้จ่ายอย่างอื่นแทนอยู่แล้ว ซึ่งการเก็บค่าใช้ใช้จ่ายอย่างอื่นแทนเนี่ยที่ง่ายที่สุดคือการเพิ่ม spread ให้กับการเทรดของเรา <chuckles> เออ อา ประมาณนั้นนะครับ โอเคนะ น่าจะได้ไอเดีย โอเค สวัสดีครับคุณรุ่งอรุณนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ เงียบเหงาจังเลยคอมเมนต์ เฮ้ย นะครับ อ่ะ มาต่อกันนะครับ ว่าทีนี้ปัญหาเรื่องของการ Fix Lot นะครับ ใน อี เอ ในกรณีที่เราอยาก DCA แหละ เราอยากเพิ่มเงินเข้าไปเรื่อยๆ แต่ว่าเรา ว่าเราไม่ได้ เขาเรียกอะไร ไม่อยากเปลี่ยนตัว ไม่อยากเปลี่ยน พอร์ตใหม่ ไม่อยากเพิ่มพอร์ตใหม่ อยากทำซ้ำไปที่เดิมเรื่อยๆ แล้วขยาย ขยาย ขยายอะครับ คอนเซปต์ก็คือแบบเริ่มต้นอย่างนี้เนาะ อันใหม่ก็จะแบบอยากขยายขึ้นไปอย่างเงี้ย ขยายขึ้นไปอย่างเงี้ย ไปเรื่อยๆนะครับ มันมีไอเดียในการทำยังไงนะครับ วิธีการทำสั้นๆเลยครับ สมมุติเราเริ่มไปแล้วเนาะ ปิดนะครับ ทุกออเดอร์ close all ก็ได้ อ๋อ ปิด อี เอ นะครับ DCA แล้วก็เปิด อี เอ ใหม่ แล้วก็จบ กระบวนการมีแค่นี้นะครับ ในกรณีที่ใช้ อี เอ ของผมเนาะ หรือของใครก็ตามที่เป็น grid อ่า อย่าใช้คำว่าของใครก็ตามที่เป็น grid เอาใช้คำว่าของผมดีกว่า เพราะมันมี mechanic หนึ่งที่ ที่ผมไม่รู้ว่าที่อื่นมันมีไหมนะครับ อ่ะ สมมติคุณวางโซนเทรดอย่างเงี้ย อ่า สมมติคุณวางโซนเทรด อุ้ย งงไปหมดแล้วชีวิต พอร์ต พอร์ตหนึ่งเราวาง grid เนาะ โซน อ่า เก้าสิบถึงเจ็ดสิบ เหมือนเดิมแล้วกันนะครับ สมมุติคำนวณนู่นนี่นั่นแล้วนะ คำนวณนู่นนี่นั่นแล้วนะ มีร้อยโซนนะครับ โซนละ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง หลอต ต้องใช้เงิน สามร้อย เหรียญนะครับ นึกออกไหม ซึ่งเราตั้งใจจะ DCA ทุกเดือน เดือนละ สามร้อย เหรียญอยู่แล้ว ในโซนเดิมด้วย โอเคนะ อันนี้คือคีย์คำถามเป็นแบบนี้นะ ก็เลยมาเล่าตรงนี้ให้ฟัง ดังนั้นวิธีการก็ง่ายครับ ก็เคลียร์ออเดอร์ให้หมดนะครับ เคลียร์ออเดอร์ให้หมด ปิด อี เอ แล้วก็เติมเงินเข้าไป แล้วก็เปิด อี เอ ใหม่นะครับ แล้วก็เสร็จกระบวนการเลย พอเราทำเสร็จกระบวนการเสร็จแล้วปุ๊บ มันก็จะกลายเป็น หนึ่งร้อย โซนเหมือนเดิมนะครับ แต่ตั้งหลอตเป็น ศูนย์จุดศูนย์สอง อ่า มันไม่ได้ออโต้นะ ต้องไปตั้งเองนะครับ ปิด อี เอ เนี่ย เปิด อี เอ เนี่ย ต้องวงเล็บด้วยตั้งหลอตใหม่นะครับ โอเคนะ อ่า ทุนกลายเป็น หกร้อย โอเค ก็ทำแบบเนี้ยนะครับ วนซ้ำไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ นึกออกไหม ไม่ได้มีอะไรเลย อ่ะ ไปดู อี เอ กัน ก็คือกรณีที่เราไม่ได้เปลี่ยนโซนใช่ไหม อย่างแรกมาครับ ก็ให้คุณ pause อี เอ ไปก่อนเนาะ สมมติใช้ อี เอ ตัวนี้นะครับ มันก็จะมีฟังก์ชัน pause อยู่แล้วเนาะ ก็เอาพวกแบบ line buy limit buy stop อะไรเงี้ยออก เอาไอ้ฟังก์ชัน buy ออกให้หมด เสร็จแล้วก็มากด close all order ปุ๊บ มันก็จะเคลียร์ order หมดเลย ปั๊บ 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 นะครับ ก็เคลียร์ order ให้จบ พอเคลียร์ order จบเสร็จแล้วใช่ไหม อ่า คุณก็มาเพิ่ม lot เติมเงินเข้าไปเนาะ แล้วก็เพิ่ม lot แล้วก็กดเปิด อี เอ ต่อเลย มันก็จะทำงานต่อของมันได้ในกรณีที่ไม่ได้เปลี่ยนโซน ไม่ได้เปลี่ยนอะไร หลักการมันจะเท่ากัน สิ่งที่ตามมาคือคำถามนะครับว่า เฮ้ย loss ในกรณีที่ตลาดเป็นขาลง มันก็เกิด loss ใช่ไหม มันคือการขาดทุนใช่ไหมนะครับ อ่า แวะมาดูเรื่องนี้กันก่อน สิ่งที่เรียกว่าการ roll over นะครับ คือการเปิด อ่ะ roll over คืออะไรก่อน คือการปิด ขอโทษนะครับ ปิด แล้วเปิดใหม่ ทันที อ่า สมมุติง่ายๆว่าผมติด buy น้ำมันอยู่ราคา เก้าสิบ สมมุตินะ ติด buy อยู่ที่ เก้าสิบ อ่า ติด buy อยู่ที่ เก้าสิบ ราคาลงมาที่ แปดสิบ สมมติราคาลงมาที่ แปดสิบ แล้วผมจะ roll over ตรงนี้ ก็คือจะปิดออเดอร์ทั้งหมดเลย แล้วเปิดใหม่ตรงนี้นะครับ อ่า หมายความว่า พอร์ตผมเนี่ย ลบสิบ ถูกต้องไหมครับ พอร์ตผมเนี่ย ลบสิบ เพราะผมปิดแล้วเปิดใหม่นะครับ ปิดนะครับ ก็ปิดก็โดยการ sell เนาะ หรือ close ก็ได้ แล้วเปิดใหม่ด้วยการ buy ใหม่ที่ แปดสิบ อ่า close แปดสิบ open ใหม่ แปดสิบ สิ่งที่เกิดขึ้นคือในพอร์ตก็จะโชว์ว่าผมมาขาดทุน สิบ นึกออกนะ ผมขาดทุนอยู่ลบสิบ แต่ไอ้ลบสิบเนี่ย เขาเรียกว่าการขาดทุนทางบัญชี คือมันไม่ได้ขาดทุนจริงๆ เพราะว่าอะไร เพราะว่าต้นทุนจริงๆของออเดอร์เนี่ยของผมคือ เก้าสิบ ถูกต้องไหมครับ เมื่อตลาดกลับไปที่ต้นทุนเดิมของผม พอร์ตผมก็จะบวก สิบ ก็จะบวก สิบ กลับขึ้นมา ดังนั้นเนี่ย สองอันนี้มันก็จะเท่ากับเท่าเดิม อ่า นึกออกนะครับ เพราะฉะนั้นคำถามก็คือว่ามันไม่ได้ loss จริงๆ มันเกิดการ loss ทางบัญชีเฉยๆ เพราะว่าต้นทุนทุกอย่างมันเท่าเดิม แต่แน่นอนครับเสียค่าคอมมิชชั่นแล้วก็ค่า spread ในขั้นตอนในกระบวนการนี้ เนาะอ่าแต่มันไม่ได้เกิด loss ขึ้นจริงๆ ทีนี้พอมันเป็น grid มันเป็นหลายๆไม้ถูกต้องไหมครับ อ่าสมมติเราค้างออเดอร์อยู่ตรงนี้ สมมติเราค้างออเดอร์ buy อยู่ตรงนี้ แล้วเราก็ตั้ง ที พี ตรงนี้เนาะ แล้วเราทำการปิดบอทแล้วเปิดใหม่ปุ๊บถูกต้องไหมครับก็ปิดบอทแล้วมาเปิดใหม่ตรงนี้ เนาะ ที พี เรามันยังอยู่ที่เดิม ต้นทุนเรามันยังอยู่ที่เดิมดังนั้นเนี่ยมันเป็นแค่การขาดทุนทางบัญชีครับก็เริ่มทำแบบนี้ได้เลย อันนี้ก็คือสิ่งที่ผมทำอยู่ประจำเหมือนกันซึ่งตัว อี เอ เนี่ย mechanic ของ อี เอ เนี่ยไม่ว่าจะเป็นของผมหรือพี่ซาตานนะครับ ก็จะเหมือนกันก็คือเขาจะวาง ที พี ที่เดิมในกรณีที่เราไม่ได้เปลี่ยนโซนไม่ได้ย้ายโซนอะไรครับมันก็จะไปถูกวางอยู่ที่เดิม แค่นั้นเองอ่าจบปิ๊งป่องนะครับก็ จบแล้วสำหรับไลฟ์วันนี้ นะครับ ง่ายไหมเรื่องของการ DCA ก็เป็นไอเดียหนึ่งในการ DCA ในการค่อยๆทำพอร์ตค่อยๆปั้นพอร์ตไปทีละเล็กทีละน้อยนะครับเรื่อยๆนะครับอ่าประมาณนี้เนาะหวังว่าจะได้ไอเดียนะครับถ้าใครได้ไอเดียเนาะพิมพ์ตัว I มาให้ผมหน่อยก็ได้ครับเป็นกำลังใจนะกด I มาให้ผมหน่อยนะ เป็นได้ไอเดียนะวันนี้โอเคได้ไอเดียในการ DCA ไป นะครับ โอเคก็จบแล้วนะ